ครับระบบประตูรีโมทร้านทองนะครับ ตอนนี้จะเปิดผ่านตัวประตูรีโมทนะครับผมใช้รีโมทเปิดนะครับ หรือใช้สวิตช์ครับโอเคครับขอบคุณครับ